เดือดสาดมากล่อดุเดือดมันโคตรโคตรเดือดมันดุพี่โหดเกินคือถ้าใครเป็น f c พี่บิวคือห้ามพลาดเติดขาดเพราะว่าน้องมาแบบเต็มเต็มนอกจากเมาฉากต,ต่อสู้แล้วยังเมาซิกแพคเมาซิกแพคพระเอกมาก <laughs> จังหวะแอคชั่นมันเป็นหนังที่สไตล์จัดมากๆแล้วความสไตล์จัดของมันกับความเนื้อสตว์ของมันเนี่ย ือมันลงจัวงมากในหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันรวมทุกศาสตร์การต่อสู้เลยทั้งมวยไทยทั้งเทควันโดคุณถูกหลอกได้ยันวินาทีสุดท้ายอย่าคิดว่าอันนี้มันจบแล้วเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะเลี้ยวแล้วเราเนี่ยไอเลี้ยวเนี่ยมันคาดไม่ถึงแน่นอนพระเจ้าไ่ฉันมีข้อมูลเด็ดฉันจะช่วยพวกนายอุลตมือตอนท้ายมีการหักมุมด้วยเราก็รู้สึกว่ามันมีความลึกซึ้งมากกว่าที่คิดด้วยค่ะบอกได้เลยลาร์ดบอสคนนี้โหดฝีมือดีแล้วก็มีคิดว่าจะเป็นคนนี้ด้วย in cinema บ o วอิคิลส์ภารกิจนั้นชัดเจนทำให้พวกวันดคอยชนใช้ในสส่งที่พวกาทำ